วิ่งเร็วๆก็ทันปลาหน่อย ปลานี่ เดี๋ยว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 
เทออกเทออก
เดี๋ยวมันจะทิ่มมือเอา ตัวนิดเดียวเองเอาตัวใหญ่ๆหน่อย
perfect มาก เฮ้ย หมาไปเล่นน้ำ
บ้านไม่เล่นน้ำ โอ้ยเดี๋ยวกินมันเอา
ไม่ปางไม่ปางเวทยังตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่
บอกว่าให้วิ่งเร็วๆมันจะทันปลา มันไม่ทันปลาเลย
มีแต่ขี้โคลนเนี่ย
โอ๊ย
มันมานี่แล้ว
อะไร กูกำลังไปอยู่เนี่ย โอ๊ยเหม็นมากเลย
มีมากเลย
ที่โคลนนี่แหละ
ว่ากูได้ก่อไฟเกอร์แล้วไปไหนก่อน มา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 
ไปเพิ่นได้ปลาหมอ
ก็หมอสองตัวนะ ไอ้ยะ
ปลาใหญ่ไหม
ปลาอะไร
ปลาเล็กจัง
ชีวิตได้แต่ลูกมันนี่แหละ
เออบอกให้วิ่งเร็วๆมันจะได้แม่มันบ้าง
ไม่มันจะลื่น
ลงละลงละ
มันมันปูปูไอ้นั่นข้างล่างด้วยเหรอปูพื้นอ่ะ เขาเรียกอะไร จะลูกปลาวะ นะมันตัวไม่ใหญ่เลยนี่
แม่บอกไม่ใหญ่
ไหน
ได้ได้แต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
โอ้ตัวใหญ่ไหม มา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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตาบอดหรือเปล่า
ปลาตาบอดเนี่ยเลย
ตาบอด
มันเดินชนขาเลยนะเนี่ย
เอามาให้หมอตรวจดูซิมันตาบอดหรือเปล่า
เอ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวเนี้ย
ดูถูกฝีมือกันมากนะพวกเรา
โอ้ยร้อนร้อนร้อนทุกคนร้อนมากเลย ร้อน ไอปลาสามตัวปลาตาบอด
พอแล้วอ่ะ
มาเนี่ยมา
อู้เดี๋ยวมันจะอยู่
ไม่ไม่เขาเขาเพิ่นละเพิ่นเพิ่นเฮ็ดกับครูใหม่นี่มาด่านเอาอยู่หม่องนี้
เหรอ
มามามาสอนทั้งอันนี้เอาเออ
ดันเอาอยู่ตรงกลาง ก็จับคนละข้างที่ล่ะ
ก็จับคนละข้างกับไอ้หมวยหั่นล่ะ
เดี๋ยวอย่างเราตามใส่อุปกรณ์ โอ้ยชุดก็บ่อำนวย
เพิ่นแล้วก็บอกว่า
เปลี่ยนชุด
<laughs> สุด เก่งขาสานบ่มีบ่
ไม่
บ่ได้เอามา
เอามาชุดเดียวว่าจะมากินปลาแบบชิวๆคิดว่ามันจะไม่ได้จับยากขนาดนี้
ตักอยู่เนี่ยตักอยู่เนี่ยพาตักอยู่เนี่ย
เออ ผมมาตักแล้วเมื่อเช้า
บ่
ตักแล้ว อันนี้มัน
น้ำหลายจังซี่มันบ่แม่นหนาเอาปลา
โอ้ย กินรอบก่อน
ไม่ใช่ปลาของเรามันกระเด็นออกแล้วเหรอพี่
อะไร ยังยังยัง
นั่นนาเจ้าหั่นล่ะ
มามา เตรียมตัวแล้ว โอ้ยคนเริ่มเลย เนี่ย หอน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 นะ เดี๋ยวแค่นี้ เดี๋ยวกินเตี้ย
ตอนพร้อม ผมจับพร้อม
พร้อม
เปลี่ยนชุดบอล เปลี่ยนชุด
หมาตัวนี้อย่าไปดิ
เอากางเกง ตองเกงขาสั้นนี่มันผิดมันบ่มีขาสั้น
ตัวหมาตัวนี้ว่ะ
กางเกงขาสั้นกับเสื้อยืด
มามาพอมาพอมา
เกงขาสั้นกับเสื้อยืดอะที่ผิด
โอ้ยไปตะบันไดครับเว้ย ไม่ใช่หนังน่ะ
กองด่าหรอกก็
ผู้ไม้ละมุดหนามาเลยเด้ผู้ไม้ไม่เห็นมันแบบนี้
เดินนี่มันสวยๆกว่านั้น
เดินให้มันดูเป็น professional มากกว่านี้ได้ไหม
มันผีอะไร
อันนั้นเขาต้องอัน
มันเดินไม้ถกเพกอะ
อันนั้นอันมันมีขี้ตมน้ำเนี่ยมันก็เลยเสีย
มาแล้วมาแล้ว ได้กลิ่นของปลามาแล้ว
มาเตรียมมาเตรียมมาจับ
กินเหม็น
กินเป็นเน่า
ทีหลังทำน้ำให้ดีๆกว่านี้หน่อยนะ
เอาเอาเอาอย่าให้มันขาดตรงเสีย
อ่ะโทรศัพท์ใคร โทรศัพท์ใครไม่รู้
ของพ่อพีทไหมเอามาหน่อยบอก
โทรศัพท์ปลามันไม่เอาแบบนี้หรอก
นี่ของใคร
มาแล้วมาแล้วโอ้โหเล่นสูงเลย
นี่ของใครเนี่ย
ของพี่หมวย
หมวยบ้ามัน
บุญบุญอะไรบุญเพียร
มีเพียน
พี่บุญเหรียญเหรอ
โอ้ย ไอ้ก็จะตลกอยู่เว้ย มามาฝามา โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่ามาใกล้เลยปะก้อนไม่ชอบอย่ามาใกล้ไม่ชอบ อย่ามาใกล้ได้เปล่า จะกัดมันไม่ยอมมาใกล้ เอาขอยังมาเลยเตี้ย เอาลงไปแม่ มองว่าพัดลมไหม แล้วก็เด้อเดี๋ยวถ่ายกินมองนี้
ก่อนไปก่อไฟเลย
รออะไรอยู่ที่ รออะไรร อะไร
เราดูปลาก่อน อืม ฮ้อน
รีบมารีบมาหน่อย
กินแบบทุลักทุเลน้ำปลา ซี เอ็น พี นี่
เขาตลกอยู่ทำอะไรกัน
เขาเรียกผีเลย
ทำอะไรกันน่ะเอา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 
หน่อยต้องไปอีกคนนึงมา
ก็ลงไปไป
ก้อนลงไหม แม่งลงแล้วนะไปไหนก็ นอนเนี่ยไม่ลงหรอก
โอ้โหหัวให้หมอยเหมือนกัน มันเล่นอะไรกันสักอย่างเนาะ
เออเหมือนหน่วยซิลเลยนะ
มัน
หน่วยซิลปอหมอ ไปเป็นหน่วยซิลเขาเปล่า
พอยัง มามามาใกล้จะถึงแล้วตอนไหนเนี่ย
ระวังมันทิ่มขาเด้อปลาดุกนั่น
รีบนะ เลี้ยงกับแพลวอะ มาแล้ว
ร้อนไหม
ตรงนี้แหละ
เออ มันจะได้กินปลาทีนึงอย่างนี้แหละมันถึงจะ
ไม่ต้องพูดเลย มีไม่รู้หรอกว่าหลงตื่นตีห้าครึ่ง
เอ้า อะไร
เอา
ปลาหมอ
แม่เห็นแม่เห็นพี่แม่เห็นแม่เห็น
นี่อยู่ใต้
ไป
นี่นี่นี่
เออ เออ โอ้โห
นี่นี่ปลาทับทิมนี่เห็นบ่นี่สีแดงแดงนี่
ไว้นั่น
ยังมาดิ นี่นี่อยุตีนนี่
นู่นนู่นไปมันโผล่มาตรงนู้นน่ะ
โอ้พูดแล้วหรอกพูดแล้ว
ไม่ได้แล้ว
อ่าน
ไม่ไม่ไม่ ถ้ามีทางน้ำไม่พอเนี่ย
ทับทิมจุดออกไป
ดูนี่เหรอ ดำ ถอดตัวไป
ก็เห็นมีปลาไหล
อะไร
มันให้อาหารมัน
อ๋อ
โน่นปลา
มันออกละมั้ง
โอ้
โอ้ยจะเป็นยัง
ย หมอหมอ
มันกระโดดออกมาหน่อย
มันมันสามตัว เนาะ
เอาปูทางไป
เจอคู่ทางอยู่ล่ะ
เอาให้มันอยู่ทาง
กลัวมาน่ะ
ลองมา
จะคาย เอาไว้ตาย
แกนบ่
โอ้ย
นี่นี่ตีนตรงนี้
นี่ปลา
นี่นี่นี่นั่นนั่น
ทับทิมคางดำ
คางดำ
คางดำ
พี่พี่ยุตีนมัน
มีปลาหมอมีปลาหมอไข่
นะสุดเออ
ใจเย็นนะครับ
เออนี่เออ
ไปที่แปลวเลยไป
เอามามา
อุ้ยปลาดุกตัวใหญ่เลย
เด้อนี่ได้เกือบครึ่งถัง
ว่ามันอยู่
ได้หลายอยู่เด้อ
เอาให้จังไหนล่ะ พอแล้ว
ปล่อยเลยเนี่ย
ปล่อยเลย
เอาตัวใหญ่ๆก่อน
โธ่ กันซีนกันซีนไอ้ตรงข้างบนน่ะอย่ามาเลย ตู้ เบิดแล้ว
น้ำ
เท่เกินคนเราอ่ะ ชีวิตคนเรามันเท่เกินขนาดนี้ เฮ้ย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  มองหน้ามีพิรุธมันจะกัด เริ่มเหนื่อยแล้ว
เออได้
ได้หลายอยู่
เอาสอง นะ ใช่ล่ะ
เอาตักที่ตักมาอีก
เฮ้ยเก็บไว้ครับ <laughs>
ตัวน้อย น้อย ปล่อยเอาไป ได้หลายแล้ว
ถามผู้คุณแท้ พวกนี้บอลบอลทำลายชาติ
สวัสดีจ้า มาส่งอะไรจ้า
บอล บอลทำลายชาติไม่ได้นั่งเอง
สวัสดีครับ
ก็จะนั่งอยู่แถวๆนี้
ร้อน
ยังเดียวเด็กก่อน
อย่า อย่าเห่าลูก
เอาเปิดลงบ่อเดียวเบิดเลยบ่เนี่ย ยังมีปลาบ่ มันมันจับบ่ได้
อะไรฟิลเตอร์อะไร
มันอยู่ในหนองเหรอ มันยังอยู่ในหนองอยู่เลย ฮะ ไอ้ไอ้นี่ปลาจ้ะ อย่าเอิญมันมันไปลงอีหลีได้นั่น ถ้ามันลงหนองนั่น จะยากอยู่ขาดว่า มันเป็น มันเป็นยางใสเนี่ยขามันจัง เปื่อนกัน
ก่อน ห้องอะไรกันนะกันนะ ปุ่นไปเลยนะปุ่น
ไปปิ้งปลาก่อนกี่โมงกี่ยามแล้ว ใช่นี่เลย
คือเย็นนี้พี่เจนนอนใช่ไหม
หนาวไปไหน เลิกแต่ปกติบ้านมันบ่มีมันมีรถดีด้วยนะ บ่มันคือรถดี
อันนี้ขุดลอกเป็นคลองอ้อม
มันมีคลองเก่าอยู่แล้ว
แรมปิด
ทำไมไม่เอาของกุ้งไปลงน้องใหญ่ เอาไปลงอยู่ตรงไหนก็จะไม่ลง โอ้ยมันลง ดีกว่ามันลงอยู่นี่ลง ลงหนังลง
บุกี้มาดูพี่ปายจับปลาด้วย สวัสดีขอรับ สวัสดีบุกี้แล้วก็สวัสดีพี่น้ำหวานสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ที่ ซี เอ็น พี House วันนี้จ้าจับปลาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปล่อยน้ำลงไปอีก ปล่อยน้ำจากบ่อนู้นเหรอ
ไม่ใช่ มัน นี่ไงคนวัฒนา
อ๋อ
จากดิน
จากดินเหรอ
ใช่
เออเออน้ำน้ำสะอาดทีนี้
ใช่ เพราะว่าน้ำเราเจาะกัน น้ำโซลาร์เซลล์ใสมากเลยนะน้องวาย
โอ้ เอาให้ดู น้ำจากโซลาร์เซลล์ ล้างหน้าได้แบบ น้ำมันใสอยู่ โอ้โห ใสเลย ล้างหน้าล้างตาอาบลงอาบน้ำได้
ยืมกุญแจ
กูจะอะไร จะเอาลงไปไปเหรอ
กุญแจรถเฮียไม่รู้อยู่ไหน
กูจะรถอยู่ในรถเปิดได้หรือมั้งลองดู
เอ้าทำไมไม่เอา
ในน้ำมีพิษ
ทำไม ระวังอ่ะอาบน้ำพิยาพิษเหรอ แม่ถ้าขับรถลงไปไม่ได้อยากขับไปนะ ไม่ขับรถคันสีฟ้าตัวเอง โอ้คันสีขาว
มาที่เด้อ ข้างโบสถ์
เบื่อไอ้ก้อนเห่า หกแปด โคตรโคตรเท่ รถเราโคตรเท่ โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดได้เวลาจับเธอใส่อย่างแอด ไอ้ก้อน เห่าเหมือนหมาเลย น้ำไม่ได้อาบฟันไม่ได้แปรง ตื่นลุกขึ้นขึ้นมาก็มาเลย คิดว่าตัวเองเก่งไงเห่าคนอื่นไปทั่วเอ้า หลังติดปะเนี่ย ขนมเพลินปากเพลินใจ
เราจะไปนอนตรงนี้ TikTok กูเดิน
ขนมเพลินปากเพลินใจซื้อได้ครับ <laughs> สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบเชิญได้เลยครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เบอร์เตียท่าน
บ่ บ้านเรา
ที่เราใส่หมวกเพราะว่า หัวไม่ได้สระตั้งแต่วันก่อนก่อน
เป็นตำเหม็นเนาะ
เฉยๆไม่ได้เหม็นแต่หัวเหนียวมาก
ไปฉีดยาเด้
โนนะ จับพุทโธโธโธ โธโธโธ
บ่ธรรมดาเด้
คนหัดรถใหม่ๆคนหัดรถใหม่ๆไอ้ไอ้คันเช่า
คนบ่เคยเลี้ยวรถแบบนี้เด้อ
เออ
เอาไปหัวสูบอยู่อยู่ในซอยเรียกเรากลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับไปเอา
อ่าน้ำน้ำน้
ขอบคุณครับ
มากลับเอารถหน่อยเวลาหัวไปสูบในซอย
สูบออกมาไม่ได้
บอกไม่ได้
โอ้โหโธเหยียบไปเลย
บ่ธรรมดาเด้อ
ขอบคุณครับไม่เป็นไร
เอาเด้อทิพย์หน้าหมวย
มันมัน ไม่ไม่ไปเยอะเลย
ผมเป็นอะไร
เกี่ยวเขาไว้ก็เกี่ยวเขาบอก
กินเขาวะ
เดี๋ยวไปเบิ่งอันอาหารมื้อเช้าเดี๋ยวเราไปว่า
ย่างให้มันเสร็จก่อนพี่หมวย
ก็ไม่มีอาหารนะ
ไม่งั้นจะกลับมาเหม็นเหมือนเดิม
เออ
ว่าพี่หมวยไม่ได้อาบ
เหม็นตัว
เมียน
เดี๋ยวให้คนสวยกันย่างให้กินกัน
แกะกินให้มันคาวทีเดียวแล้วก็ไปอาบน้ำทีเดียว คน คนที่ฉลาดเขาทำแบบนี้
แน่
ต้องไปงานนี่ก่อน ไม่ใช่หรอก พี่เกียรติละเซ่
อีหยัง
โม่บ่นี่
อุ้ยบ้านเขาอะ เอฟดำ
อย่าอย่าสกปรกมาก
ที่ปลาใส่ถุง ได้แล้ว
ไปซื้อน้ำแข็งมากินน้ำโค้กกันดีไหม
ระวังบอกก่อนเด้อแล้ว
แข่งเราก็เหลืออยู่ไม่ตัว
ในตู้เย็นมีเหรอ
ครับ เออสามถุง
ซื้อมาเมื่อคืนนี้
เอ้าแล้วในตู้ในอันนั้นน่ะ
เอาตัวเก่ามากิน
ที่เรากินเมื่อวานน่ะตัวเก่าเหรอ
ของเขา
โถ่เอ้ย
น้ำอะไร
การที่เราหาปลากินเอง บอกไว้เลยว่า ไปซื้ออยู่ตลาดมากินมันง่ายกว่าเยอะเลย ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องมาลงทุน
ทีหลังก็จะ
จ้า แต่ว่าไม่ได้เป็นป่าเลย
ใครดังไฟนะพริกดังไฟจ้า
เออ
บ่ดังเลย
เป็นโลกแล้ว
วันทะลักร้อนมากครับ
โอ้
มันเอาเนาะ
มันขึ้นเย็น
มีปลาไข่ไหม มีแน่นอน มีปะ
ยังไม่ ต้องต้องดูตอนนี้สิ
เออ
ท้องป่องๆไม่ต้องเลย
มา
ท้องป่องๆมีแต่ขี้ทำไง
ก่อนไม่เห็น
ค่าน้ำมันแพงกว่าค่าซื้อปลา ใช่ใช่ใช่ ที่เราสูบน้ำบอกเมื่อกี้เหรอ มีปลานิลสองตัวครับ
ปลาทับทิม ตัวปลาเมนตัว
ปลาทับทิมตัวหนึ่งปลานิลตัวหนึ่ง
แบบนี้
มีปลาซิวไหม <laughs> ไม่มี
เห็นแล้ว
มีหมอคางดำไหม ถ้าบ้านเราไม่มีหมอคางดำหนึ่งตัวก็แสดงว่าไม่มีเลยใช่ไหมพี่หมวย
มาแล้ว มาไม่ถึง
เอามันมาไม่ถึงนี่ ใช่หรือเปล่า พูดมั่วปะเนี่ย
เอา หมดยาง
ทำไมถึงหล่อจังไม่อาบน้ำครับ ไม่เจอน้องต้าเลยน้องต้าไปขายยาหม่อง โอ้ยาเลยนะ ยาดม
ยาดมยาอมยาหมอง อ้าวหมวยยังไม่ได้กินข้าวมา
มีปลาการ์ตูนไหม <sighs> นี่มันคือหนองน้ำไทยแลนด์ Land of Smile อินทผลัมหมดหรือยัง อินทผลัมมีประมาณสองต้นสามต้นจากห้าสิบต้น ใช่ปะสองต้นแหละ พูดสามเนาะ
ไม่มันมันมันมีเป็นยี่สิบสามสิบแต่มันเป็นลูกไม่เยอะ
กินแล้วเมื่อกี้ฝาดมาก
ลูกสองสามต้น
ไม่ห่อมันนอนดำใส่กินได้เลยค่ะ
ตากแดดหลายมักหน้าด้วยนะ
เพื่อน
ตากแดดวันเดียวเอง
กินแบบ
ไปหลังมือ
อย่าลืมไปทำฟันมี
เนี่ยใช้ตะแกรงมันเดี๋ยว
มีทำฟันครับ นัดหมอไว้แล้วจ้าใจเย็นเจอกันบุรีรัมย์นะครับทุกคน
จะแจกเข้าไปใส่
จักเดี๋ยว
กรุงเทพเดี๋ยวน่าจะกลับหลังเสร็จงาน มีอัดเพลงไหมมีอัดเพลง แล้วก็มีสอนมีเรียนขับรถครับ พรุ่งนี้เจอกันศรีราชาจ้า
จะแจกไม่เห็น